ดีผู้ชอบตกปลาผู้ชอบอุปกรณ์ตกปลาสวัสดีครับ สวัสดีครับกับท่านที่ผู้ชอบชื่นชอบ LOWRANCE จอหาปลาจอหาวัตถุใต้น้ำจอหากุ้งอะไรก็ตามที่เป็นสัตว์น้ำหรือวัตถุใต้น้ำดูข้อมูลตัวนี้กับ LOWRANCE Elite เอฟ เอส มารู้จักแต่ละโหมดในเครื่องของ LOWRANCE Elite เอฟ เอส ซูม เริ่มจากโหมดแรกแผนที่แผนที่ก็คือหนึ่งในตัว LOWRANCE ออกแบบมาเพื่อให้ใส่การ์ดได้นะครับอ่ามีช่องอยู่ตรงนี้ถ้าไม่ใส่การ์ดแผนที่ก็จะไม่ละเอียดนะครับแต่ถ้าใส่การ์ดก็คือเป็นการต้องซื้อเพิ่มนะครับต้องเน้นย้ำว่าถ้าต้องการละเอียดต้องซื้อการ์ดเพิ่มอ่ะโหมดต่อไปกดกลับ โหมด sonar sonar ก็คือ sounder นั่นเองนะครับก็จะมีโหมดหลักๆให้เราเลือกใช้งานปรับระยะความถี่นะครับ การเกณฑ์สีการเร่งตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับตัดกวน ตัดกวนอยู่ที่หน้างานอยู่ที่ประเภทน้ำใหม่ๆเดิมๆท่านอย่าวิตกโอ้โหตายบังยากขนาดนั้นเหรอไม่ยากครับมันมีโหมดอัตโนมัติแต่เมื่อท่านเริ่มคล่องบังก็จะมีข้อมูลอีกประเภทว่าท่านควรจะยกเลิกโหมดอัตโนมัตินะครับต่ออ่ะนิดนึงลืมเรื่องสี อ่ะเรื่องสีนะครับอ่ะกดผิดกดกลับ บังยังหลงขณะบังออกเรือทดสอบมีเรือทดสอบหลายลำบังยังหลงแต่สำคัญคือเมื่อเราหลงอย่าไปกดยืนยันกดกลับ ไม่มีเสียหายไม่มีอะไรที่ต้องปรับเปลี่ยนใหม่ อ่ะเลือกเมนูเพิ่ม อ่ะสีพื้นสีพื้นอยู่ที่ชอบนะครับว่าท่านต้องการปล่อยสีอะไรสายตาท่านเหมาะกับสีอะไรก็ตามแต่ส่วนตัวบังแนะนำนะนี่คือความความชอบของบังบังก็จะเลือกพื้นดำพื้นหลังดำฉากหลังเนาะหรือน้ำเงินนี่คือส่วนตัวบังเนาะที่เหลือท่านชอบแบบไหนท่านคือเจ้าของมันจัดได้เลยโหมดต่อไป down scan คือการใช้ความถี่สูงในการส่งยิงสัญญาณลงไปนะครับการดูเชื้อปลาเน้นเน้นย้ำเราจะใช้ความถี่สองร้อยมากกว่าความถี่ร้อยก็คือ โซน่าดั้งเดิมนะครับความถี่สูงมีบทบาทคือแยกรายละเอียดโครงสร้างอ่านี่ใช่นี่คือเหมาะนะครับต่อไป side scan เอ๊ะบังดูยังไงดูยากไหม ทุกอย่างเป็นการเริ่มต้นไม่มีอะไรง่ายแต่เดี๋ยวนี้นะครับบังใช้เก็บข้อมูลมาสิบสี่ปีโดยการออกเรือแล้วก็ตามเก็บความรู้มาทำทางลัดไว้พร้อมสำหรับลูกค้านี่คือคลิปสาธารณะที่เป็นข้อมูลอีกประเภทสำหรับลูกค้าบังก็จะมีข้อมูลอีกประเภทอ้าวบังแล้วทำไมไม่ทำข้อมูลสาธารณะทุกอย่างนะครับเน้นย้ำมีต้นทุนมีค่าใช้จ่ายออกเรือหนึ่งครั้งยกยกตัวอย่างลำใหญ่นะครับเอาเอาลำเล็กแล้วกัน ลำเล็กเครื่องหนึ่งร้อยม้าบังต้องออกทำข้อมูลมาสองร้อยกว่าไมล์ต่อหนึ่งทริปก็คือสองวันสามคืนน้ำมันบังต้องเบรกไปนะครับเก้าสิบห้าธรรมดานะครับสามร้อยกว่าลิตรนั่นคือต้นทุนที่บังต้องเบรกแสดงว่าสิ่งเหล่านี้บังทอนกำไรกับผู้ที่สั่งซื้อสินค้าบังเรื่องนี้จบโอเคเนาะเต็ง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 สแกนข้างเส้นตรงนี้ เข้าใจง่ายเลยคือหนึ่งอยู่กึ่งกลางของหัวซาวเดอร์ ทางนี้ก็คือทางซ้ายของท่าน ทางนี้คือขวาท่าน นี่คือลักษณะของพื้นน้ำ พื้นน้ำทางซ้ายทางขวาและนี่คือพื้นดินนะครับ ระยะมีบทบาทมากในการเลือกที่ความที่เหมาะสม สังเกตนะครับ เอาแบบเข้าใจไม่ยากเนาะ ถ้าเกิดข้างๆมีดำอย่างนี้ แสดงว่าท่านเลือกเลือกระยะ ออกไปมากเกินกับความลึกที่ท่านอยู่ กดมา ยี่สิบห้า โอ้พอดีเต็มจอ ทุกอย่างอยู่ที่ความเหมาะสมนะครับ พื้นทางขวาก็จะเห็นลักษณะของสิ่งที่อยู่ทางขวาเรือเรา ในเกมจิกดูเชื้อได้ไหมโอ้ได้นะ ตอกเรือหนึ่งตอกเรือหนึ่งลำ เรือมีกาบซ้าย กาบขวา ฝั่งไหนที่เชื้อมากกว่าสแกนข้างช่วยได้หย่อนไปทางนั้น โอกาสลุ้นสูงกว่า แต่ถ้าใช้คำว่าหย่อนไปทางขวาเชื้อมากกว่าปลากิน ไม่แน่เสมอไปเนาะอยู่ที่วันนั้นนั้นน้ำเหยื่อปลาความเหมาะสม เวลาที่ควรนะครับ ต่อไปโหมดต่อไปมันใช้ชื่อว่าโซน่า สาม ดี โซน่า สาม ดี ต้องเน้นย้ำครับ มีการออกปล่อยข้อมูลออกมาเยอะมาก เยอะจนทำให้เข้าใจผิดพลาดนะครับ แต่ในโหมดสาธิตนี่มันยังไม่โชว์ขึ้นมา อ่ะ โหมดนี้เอาโหมดนี้ดีกว่า เดี๋ยวบังย้อนกลับ เพราะว่าในโหมดสาธิตมันอาจจะมีไม่ครบเนาะ สาม ดี นะครับ คำว่า สาม ดี จริงๆนะครับ ไม่ใช่เป็นซาวเดอร์ธรรมดานะ เป็น สาม ดี สาม ดี คือต้องมีกล่อง มีกล่อง ต้องท่านต้องซื้อกล่อง อ่ะ มีกล่องและมีหัวสัญญาณพิเศษที่ใช้กับกล่อง นั่นแหละครับ คือระบบ สาม ดี แล้วอุปกรณ์เทคโนโลยีจะไม่หลอก แต่มนุษย์แบบผม หรือใครก็ตาม อาจจะให้ข้อมูลที่พลาด ใช้คำว่าหลอกมันก็น่าเกลียดเนาะ พลาด ง่ายๆเลย เมื่อท่านต่ออุปกรณ์ สาม ดี เข้าไป จอของท่านมันจะโชว์เลย ทรี ดี นั่นคือเข้าระบบแล้ว แต่ถ้าขึ้นไม่ไม่ขึ้นคำนี้ไม่ใช่แน่นอนครับผม ต่อไปการสร้างเพิ่มนอกเหนือจากสิ่งที่โรงงานให้มาแล้วตั้งค่ามาแล้ว สังเกตไหมครับ มันมีเครื่องหมายบวก ท่านแตะไปเลย ท่านชอบ จี พี เอส ใช่ไหมครับ ลาก จี พี เอส ท่านชอบซาวเดอร์ธรรมดา ลากซาวเดอร์ธรรมดา ท่านชอบดาวสแกนความถี่สูง เอาลากเข้ามา ท่านชอบ side scan เอาลากเข้ามา แล้วมาเลือกความเหมาะสมในตาราง อ่ะ บางลากตารางนี้ side scan เป็นสิ่งที่ต้องการดูพื้นที่ที่มาก โอ้แผนที่บางอยากได้ไว้กลางๆ เอาสลับเสีย สลับให้เหมาะสม สลับแบบไหนก็ได้ที่ท่านคิดว่าเหมาะกับท่าน บันทึก มันก็จะรวมทั้ง side scan นะครับ side scan sounder ธรรมดา จี พี เอส สังเกตไหมครับ นี่ที่ที่มาของคำว่า เออ สักพักต้องซื้อสองเครื่อง เมื่อท่านเปิดทุกอย่างในเวลาเดียวกัน มันจะบีบพื้นที่ แต่ถ้าหากท่านอย่างเดียว เต็มๆอย่างนี้ อ่ะ ระยะไม่พอไม่เหมาะสม ปรับระยะใหม่ สี่สิบ สามห้า สามสิบ ต้นคลิปจำได้ไหมครับ ระยะอยู่ที่ความเหมาะสม อ่า ได้แล้วนะครับ เอ๊ะ ต้องดูซาวเดอร์ธรรมดาอย่างเดียว โอ้ พื้นที่เยอะ ต้องการดู จี พี เอส อย่างเดียว พื้นที่เยอะ นี่เป็นคำที่มาของว่า เออ ทำไมต้องซื้อจอสองจอขึ้นไป แต่ในการเริ่มต้นท่านไม่จำเป็นต้องซื้อสองจอ เพราะเราเป็นการเริ่มใช้อุปกรณ์ นะครับ เราเริ่มใช้วันข้างหน้าไม่พอมือค่อยว่ากันใหม่แต่สิ่งที่ให้มากับสิ่งที่ท่านต้องจ่ายในครั้งแรก ให้มาครบแล้ว จี พี เอส หนึ่งจอ ซาวเดอร์ หนึ่งจอ เอ๊ะ อะไรกรีด แตะ ลาก มันก็จะซ่อน ได้พื้นที่กลับมานะครับสำคัญเรื่องอุปกรณ์เหล่านี้นะครับหนึ่งท่านต้องการดูอายุให้มันให้ยืดยาว ให้อายุมันยาวนาน ไฟสำคัญมากทุกยี่ห้อทุกแบรนด์ในตลาดเป็นอย่างนั้นนะครับไฟต้องอย่าต่ำกว่า สิบสองจุดหนึ่งจุดสอง แล้วแต่อย่าต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดห้า เป็นเด็ดขาดดีที่สุดควรจะแยกแบตเตอรี่ไว้นะครับถ้าเกิดฉันถ้าเกิดท่านต้องใช้ร่วมนะครับร่วมกับแบตเตอรี่ที่ต้องสตาร์ทเครื่องเรือ วิธีนี้ไม่ดีก็คือไม่สะดวกเราใช้ไฟพ่วงกับตัวของแบตเตอรี่ นะครับท่านสตาร์ทเครื่องมันเกิดการกระชาก จอมีปัญหาได้ไม่ใช่ครั้งแรกมันสะสมสะสมสะสมจนเกิดปัญหาได้ในระยะยาว ถ้าเกิดท่านทำได้ว่าเออบังผมไม่อยากเพิ่มแบตผมใช้แบตเครื่องดีกว่าทำได้ไหมได้แต่เมื่อท่านสตาร์ทเครื่องเรือ ชุงบุ้ม ต้องปิดจอก่อนค่อยสตาร์ทอย่าสตาร์ทขณะเปิดจอถ้าท่านใช้แบตเตอรี่อยู่นะครับ และที่สำคัญตอนนี้นะครับเฟซปลอมเพจปลอมเยอะมากปลอมก็คือปลอมเป็นบัง ข้อสังเกตง่ายๆนะครับข้อสังเกตง่ายๆก็คือหนึ่ง โอ้โอเคเรดาร์ตัวนี้ต่อเรดาร์เลยนะข้อสังเกตเลยนะครับ โจรจะไม่ใส่เบอร์โทรที่บอกของบังของบังก็คือ ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ หก โจรจะไม่เอาชื่อบัญชีของบังไปเล่นไปแปะโชว์แต่ของบังเฟซจริงจะใช้ชื่อว่าสราวุธยุคนธรบัญชี เอส ซี บี นะครับต้องเน้นย้ำเนาะ ซึ่งทุกข้อมูลเหล่านี้บังก็จะพยายามให้ข้อมูลมาครับทั้งโหมดสาธิตและก็ออกหน้างานตามท่านดูข้อมูลที่บังลงไว้แล้วในทุกช่องทางที่บังลงได้นะครับเพื่อจะมาผนวก เป็นข้อมูลแล้วก็ส่งต่อให้กับลูกค้านะครับโอ้บังกักบังกักคำนี้บังก็ฟังแล้วทุกครั้งที่มีคลิป คำนี้บังขอแลกเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง กับเรือทดสอบบังได้ไหมครับ ลำเล็กใช้รอบหนึ่งทริปหนึ่งประมาณสามร้อยลิตรนั่นคือสิ่งที่บังต้องแบกต้นทุนเองบริษัทไม่ได้เข้ามาผู้นำเข้ามาได้มา support ทั้งหมดนะครับบังต้องจ่ายของบังเองแสดงว่าสิ่งเหล่านั้นบังทอนให้กับลูกค้าที่ซื้ออุดหนุนกับบังเข้าใจกันเนาะ ไม่ไม่โดราเอมอนเอ้ยดราม่าเนาะเพราะบังต้องจ่ายแสดงว่าท่านซื้อบริการกับบังซื้อสินค้ากับบังท่านคือผู้สนับสนุนที่เพื่อบังไปต่อเช่นกันข้อมูลที่บังมีบังหะบังให้หมดถ้าจะบังให้ได้สำหรับลูกค้าสวัสดีครับบังวุฒิภูเก็ตครับผม